สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ที่ @304bibew ไม่ใช่เว็บการพนันค่ะ หรือสายด่วนปิดด่วนนะคะ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะนะวันนี้นะคะมาใน EP ที่ 247 ค่ะ ราคาเดียวเลย ราคาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มค่ะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกรายการที่ 1 กันเลยนะคะ วันนี้ราคาเดียวเลยนะคะ พี่ๆขาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 รายการแรกนะคะเป็นพระสมเด็จค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์พระสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พิมพ์ปกโพสวยๆสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ รายการที่1นะคะ พระสมเด็จพิมพ์ปกโพ300 บาทค่ะ องค์นี้รายการที่1วันนี้นะคะ ราคาเดียวเลยองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ รายการที่1นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่2เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่2เป็นเหรียญพระพุทธชินราชสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวเหรียญเก่าๆนะคะ สภาพเก่าเก็บเลยค่ะ องค์นี้นะคะ สภาพเก่าเก็บ รายการที่2นะคะ ด้านหลังเป็นยันอกเราแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ เป็นยันอกเราแบบนี้เลย รายการที่2นะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาท เนี่ยนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่2รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่3รายการที่3นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อโลหะสีเงินนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะ รายการที่3นะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุข300บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่4องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพิบูลค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพิบูลนะคะสวยๆสภาพดีแบบนี้เลยเป็นเหรียญห่วงเชื่อมในตัวแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปี2481ค่ะ ด้านหลังเขียนปี2481นะคะสวยสภาพดีแบบนี้เลย นะคะ รายการที่4นะคะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงพ่อพิบูล ขอบข้างดูดีแบบนี้นะคะขอบข้าง เนี่ยนะคะ ดูดีแบบนี้เลย300บาทค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่5รายการที่5นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพิมพ์นี้เลยองค์นี้นะคะเป็นเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดค่ะสวยเก่าสภาพดีไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ ขอบข้างสวยค่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่5นะคะ300บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่6รายการที่6นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมสภาพใช้นะคะรายการที่6เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมสภาพใช้มาแบบนี้เลยนะคะเก่าๆสภาพดี นะคะเป็นเหรียญสภาพใช้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะเขียนปีพ.ศ. 2467นะคะ ด้านหลังเป็นปีพ.ศ. 2467ค่ะสีสวยแบบนี้เลยเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะขอบข้างดูดีแบบนี้เลยนะคะขอบข้าง สวยดูดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่6ค่ะ500บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่7ค่ะ รายการที่7นี้นะคะเป็นเหรียญอาจารย์มั่นตัวเหรียญสภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ นี่นะคะรายการที่7เป็นเหรียญอาจารย์มั่นนะคะสภาพเหรียญผ่านการใช้งานมาเลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง ตัวเหรียญเป็นเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวเหรียญนะคะเป็นเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ สวยเก่าสภาพยังดีอยู่นะคะ รายการที่ 7 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 2470 เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี 2470 ค่ะ ตัวเหรียญสวยๆเก่าๆสภาพใช้งานมา มีเชือกปอมัดมาที่ห่วงแบบนี้ด้วยนะคะ มีเชือกปอมัดที่ห่วงมาแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญเป็นปี 2470 สวยๆเก่าๆสภาพดีนะคะ สภาพใช้ รายการที่ 8 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 9 เป็นพระเนื้อชินพิมพ์นี้เลยค่ะ ปิดทองเก่าๆ พระเนื้อชินพิมพ์นี้นะคะ ปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อชินค่ะ สวยๆ ปิดทองด้านหน้าเก่าๆแบบนี้ 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยห่วงเชื่อมค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยปี 65 เป็นเหรียญห่วงเชื่อมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเก่าสภาพดีนะคะ รายการที่ 10 เนี่ยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการ ไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่ๆค่ะนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะพี่ๆ จัดส่งฟรีนะคะ รายการที่ 10 นี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ ปี 65 ห่วงเชื่อม 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เนื้อทองแดงแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าสภาพดีมากๆเลยค่ะ เขาเลี่ยมมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะปี 2511 ค่ะ เก่าๆสภาพดี มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้สวยๆแบบนี้ 300 บาทนะคะ พี่ๆขา300 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 12 ค่ะ รายการที่ 12 นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเนื้อโลหะสีเงินนะคะ เหรียญหล่อโบราณเนื้อโลหะสีเงินนะคะ ไม่ทราบชื่อหลวงพ่อจ้ะพี่ๆจ๋ะ ไม่ทราบชื่อหลวงพ่อนะจ๊ะ ดูไม่เป็นนะคะ ดูไม่เป็นสวยเก่าตามสภาพแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ องค์นี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่ 12 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ รุ่นอายุยืน ตัวเหรียญสีสวยใบหน้าชัดเจน หน้าผากเป็นเส้นๆแบบนี้เลย ใบหน้าตาสวยงามแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเขียนปี 2517 ค่ะ ด้านหลังเขียนปี 2517 นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ นี่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลย รายการที่ 13 นะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 14 เป็นเหรียญเป็นพระรูปหล่อหลวงปู่ทวดพิมพ์เบตงนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดพิมพ์เบตงนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย หน้าตารายละเอียดดูดี ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง รายการที่ 14 ค่ะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดพิมพ์เบตง มีเสียงกิ่งนะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 15 เป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตา เนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ พระปิดตาไม่ทราบพิมพ์ เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ องค์พระเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าคลาสสิกแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการที่ 15 นะคะ 300 บาทค่ะ พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ไม่ทราบที่ 300 บาทนะคะ รายการที่ 15 รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่16นะคะ รายการที่16นี้นะคะเป็นเนื้อชิน พระหูยานเนื้อชินค่ะ สวยเก่าสภาพดีเห็นใบหน้าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะเห็นใบหน้าท่านชัดเจนสวยๆสภาพดีแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง เนี่ยนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้เลย รายการที่16นะคะ พระหูยานเนื้อชินสวยเก่าสภาพดี300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่17ค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะรายการที่17เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะเก่าๆแบบนี้เลย นะคะองค์พระเก่าๆสวยแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะใต้ฐาน รายการที่17นะคะ300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่18ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่18เป็นเหรียญแปะลงสีรุ่นที่1นะคะ รายการที่18เป็นเหรียญแปะลงสีรุ่นที่1ค่ะสวยๆสภาพดีแบบนี้นะคะเหรียญแปะ ด้านหลังเป็นยันภาษาจีนแบบนี้ค่ะเขียนปี19นะคะด้านหลัง สวยสภาพดีนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ รายการที่18นะคะ300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่19รายการที่19นี้นะคะเป็นเหรียญ หลวงพ่อหลิวนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่หลิวนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะตัวเหรียญนะคะเหรียญหลวงปู่หลิวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ปี2522นะคะตัวเหรียญเป็นปี2522สวยเก่าสภาพดีเลยนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะด้านหลังเขียนว่าวัดไซทองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะด้านหลังมียันแบบนี้เลย นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะรายการที่19นะคะ300 บาทเหรียญหลวงปู่หลิวนะคะ300 บาทรายการที่19 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 20 ค่ะพี่ๆ รายการที่ 20 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาค่ะ เหรียญหลวงพ่อทองมาเก่าๆสภาพผ่านการใช้งานมาเลยนะคะ ตัวเหรียญนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ สวยเก่าสภาพดีเลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เหรียญหลวงพ่อทองมารายการที่ 20 นะคะ มียันแบบนี้เลยที่ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่ 20 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 นี่นะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อโลหะสีทองค่ะ องค์นี้ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อโลหะสีทองเก่าๆนะคะ แบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้ รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 พระผงสุพรรณเนื้อโลหะสีทอง 300 บาทค่ะ รายการที่ 21 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 22 ค่ะ เป็นพระรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะคะ รายการที่ 22 เป็นพระรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย ตัวองค์พระนะคะเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ตัวองค์พระเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง นี่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่ 22 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 23 ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระเนื้อผงค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์นี้เลย เนี่ยนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 23 ค่ะ สวยเก่าสภาพดีเป็นพระเนื้อผงนะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาท รายการที่ 23 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 24 ค่ะ องค์นี้เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ ด้านหน้ามีพระ5องค์แบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้ามีพระ5องค์แบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นเนื้อโลหะนะคะ มีน้ำหนัก เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่24ค่ะ300บาท เป็นพระรูปหล่อเป็นเหรียญหล่อนะคะ เนื้อโลหะ5องค์ นี่นะคะ300บาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่25เป็นหลวงพ่อเงินท่ามาไฟนะคะ หลวงพ่อเงินท่ามาไฟค่ะ สวยเก่าสภาพดีใบหน้าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ใบหน้าชัดเจนสวยเก่าสภาพดี ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ สวยเก่าตามสภาพเลยค่ะพี่ๆค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน เนี่ยนะคะ ใต้ฐาน รายการที่25นะคะ300บาทค่ะ300บาท หลวงพ่อเงินท่ามาไฟนะคะ300บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่26เป็นพระกิ่งนะคะ รายการที่26มีเสียงกิ่งเพราะๆเลยนะคะ รายการที่26เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวองค์พระเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการที่26นะคะ พระกิ่งไม่ทราบที่ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ300บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่24ค่ะ เป็นเหรียญนาคปกนะคะ หลวงปู่ทิมรายการที่24รายการที่27ค่ะ ขอโทษที รายการนี้เป็นรายการที่27นะคะ เป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมค่ะ ใบหน้าองค์พระท่านสวยๆชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญสวยดูดีแบบนี้ค่ะ ผิวสวยๆนะคะ ด้านหลังเป็นยันเป็นตัวหนังสือแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่27 300บาทค่ะ300บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่28ค่ะ เป็นพระเชียงเป็นพระเชียงแสนนะคะ เนื้อว่านบุเงิน เนี่ยนะคะ เป็นพระเชียงแสนเนื้อว่านบุเงินทั้งองค์เลยค่ะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อว่านบุเงินนะคะ สวยเก่าสภาพดี เนี่ยนะคะ ใต้ฐาน เป็นพระเชียงแสนนะคะ รายการที่ 28 ค่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่ 28 300 บาทค่ะ 300 บาท เป็นเนื้อว่านบุเงินนะคะ 300 บาท เก่าๆตามสภาพเลยนะคะ รายการที่ 28 300 บาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 29 เป็นเหรียญนาคปกเนื้อชินนะคะ รายการที่ 29 เป็นพระนาคปกเนื้อชินแบบนี้เลยค่ะ เก่าสภาพดีนะคะ สวยคลาสสิกแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ องค์พระเก่าๆสวยๆสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รายการที่ 29 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว รายการที่ 30 ค่ะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นพระหูยานเนื้อชินเลี่ยมรัดขอบทองแดงค่ะ เนี่ยนะคะ พระหูยานเนื้อชินเลี่ยมรัดขอบทองแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง พระหูยานเนื้อชินค่ะ สวยเก่าสภาพดีเลี่ยมรัดทองแดงแบบนี้ 300 บาทค่ะ 300 บาท รายการที่ 30 จบแล้วนะคะสำหรับ EP นี้พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย หรือสายด่วนปิดด่วนนะคะ ได้ที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ